สวัสดีครับพบกับผมลุงน้อยชาวไร่ครับ วันนี้เปลี่ยนท่อเรียบร้อยแล้วนะเพื่อน ท่อของช่างน้อยอะไหล่สร้าง เพื่อนวันนี้ลุงน้อยจะมาลองตั้ง จูนปั๊มในตัวนี้นะ เอาเข้าอีกรอบ ตั้งตัวจูน น้ำมันเนี่ย ตัวจูนปั๊มน้ำมันเอาเข้าอีกรอบ ควันยังเยอะอยู่เพื่อน เร่งมันทื่อๆเดี๋ยวลองจูนเข้าสักรอบก่อนแล้วจะลองวิ่ง กับ ท่อช่างน้อย ว่าจะพุ่งไหมตอนติดควันมันเยอะเพื่อน ควันดำเป็นก้อนเลย ครับเดี๋ยวมาจูนกันเพื่อน เพื่อนเอาเข้านะ เข้าอีกรอบ ควันเขายังดำอยู่ ลุงน้อยว่าน่าจะพอดีนะทีเนี้ย เดี๋ยวต้องลอง ครับเดี๋ยวไปลองกัน ตอนวิ่งเข้าไร่นะตอนไป วิ่ง ลุงน้อยวิ่งไปไร่นะเพื่อน แต่เขามาใส่คันนี้เข้า สายพานใกล้นั่นเลย ใกล้ท่อ ควันเบาเลย ไม่ได้ น้ำคลองเต็มคลองเลย โอ้โห น้ำขัง หาเริ่มแตกแล้วนะ มาแล้ว เออได้ แต่ว่าฝนนี่ก็ตกเยอะ โอ้น้ำเต็มเยอะ ครับถึงไร่พริกแล้วเพื่อนเนี่ย ก็มีนะเพื่อนน้ำก็ จะมีขังบ้างเพราะหัวร่องนะหัวร่องเพราะหัวร่องต่ำ ล้มแรงเพื่อนดูแล้วอะแต่ในร่องก็ไม่มีนะน้ำยังไม่มีขังก็โอเคยังใช้ได้อยู่ก็ ยังไม่ต้องกลัวเน่าเท่าไหร่ สำหรับมันเนาะ ส่วนพริกก็โตขึ้นเรื่อยๆเพื่อนได้ผลได้อะไรนะ โตขึ้น มีตอนนี้เอ็นเพื่อนนี่เอ็นเดี๋ยวต้องหาปัก ที่ปักแล้วก็สวยแล้วเพื่อนนะ ลุงน้อยปักไว้นะสวย โอ้ต้องตอกหาตอกใหม่เพื่อนล้มแรงต้นขนาดปักไว้ยังเอ็นเลย เดี๋ยวอีก วันสองวันนี่ลุงน้อยว่าจะออกมาฉีด ฮอร์โมนอีกเนี่ยเร่งเพราะดอกเขากำลังสะเลยเพื่อนเนี่ยดอกออกเต็มเลย ฉีดไปเนี่ยนะ ออกปีเนี่ยเต็มเลย ก็จะได้ติดดกๆต้นใบเหลืองๆเพื่อนนะ เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวบางทีลุงน้อยก็จะหักทิ้งต้นไหนใบเหลือง ตั้งปั๊มใหม่ดีจังเลยเพื่อนควันน้อย ลูกสาวบอกโอ้ควันน้อยดีจังเลยควันไม่เยอะ ตอนแรกจะเร่งปั๊บควันจะเยอะ ลุงน้อยว่าผมกำลังดีนะเนี่ยเพื่อนนะ ก็ติดเพราะเราแตะก็ติดมือนะเนี่ย ลุงน้อยก็ใช้ได้นะขนาดเนี้ย ดังก็ไม่ดังจนเกินเพื่อนๆกำลังดีเนี่ยลุงน้อยว่า พอเขากำลังเขาน้อยไงเขาแค่110ก็ใส่ พวกแมกนัมหรือใส่แซดทีนี่โหอันนั้นดังแรง แต่ใส่อันนี้สายพานเฉียดนะเพื่อนนะเฉียดท่อเลยงานไม่รู้ ใส่เครื่องเล็กเนาะ เครื่องน้อยไปมั้ง ครับเดี๋ยวลุงน้อยหาปักหลักก่อนเพื่อนน่ะแล้วหาตอกหลักแล้วก็ปักหลักอันน้อยๆลุงน้อยวานั่งเตรียมหลัก ปักให้เสร็จจ้ะ ปักคืนนี้ลุงน้อยก็กล่าวว่าเสร็จนะ เสร็จแล้วก็จะออกมาฉีดฮอร์โมนเมื่อเดี๋ยว ลุงน้อยปักหลักเสร็จเดี๋ยวจะมาลองติดเครื่องแล้วก็ลองเร่งเครื่องให้ดูนะ ว่า อัดสุดๆว่าจะเป็นเสียงเขาเป็นยังไงนะ ครับเพื่อนๆคันเร่งมานะที่ลุงน้อยสั่งเนี่ยคันเร่งเนี่ยสั่งช่างอะ มาแล้วก็เร่งอะใครอยากได้คันเร่งสั่งมาได้เลยนะตอนเนี้ยเหลือก็สักไม่กี่อันแล้วเหลือ ใครอยากได้ก็ สั่งมาใน Facebook ลูกสาวลุงน้อยอ่ะ ลองกดดูในชุมชนนะลุงน้อยลงไว้อ่ะ ครับเพื่อนๆมัดเสร็จแล้ว มัดจับตั้งกันใหม่นะพริกโอ้โหกำลังออกดอกลมก็ เมื่อคืนแสดงว่าลมแรงมากเลยเพื่อนเนี่ยเอ็นนี่ต้นใหญ่เอ็นนู่น นะ นู้นก็เอ็นนะ พริกก็กำลัง ออกดอกให้เต็มหมดเอ็นเลยเพื่อนๆ ต้องจับปักหลักกันใหม่หมดเลยเนี่ย พริกกำลังสวยเลยแตกคุมสวยจังเลย ขาดไม่กี่หลักเพื่อนๆ ครับเดี๋ยวก็ลุงน้อยก็จะลองติดเครื่องแล้วก็เร่งเครื่องให้ฟังนะ ช่วงนี้ก็ค่อยยังชั่วหน่อย ไม่ต้องดึงน้ำบ่อ ฝนตกมาแต่จะเยอะจัดกันไม่ดีเพื่อน เอานี้นั่นเพื่อนคันเร่งอ่ะ ใครอยากได้ทักมาเหลือไม่กี่อันแล้วเพื่อน ใครอยากได้ก็ทักมานะคันเร่งอย่างเงี้ย ทนแน่นอนเลยละ ครับเดี๋ยวมาลองฟังเสียงเครื่องกันเดี๋ยวเราจะเร่งให้ดูนะ เพื่อนติดแล้ว หวานน้อยเลยนะเพื่อนหวานเบาไปเลย นี่นะเพื่อนติดมือดีเหมือนกันนะดูนะ เดี๋ยวลุงน้อยว่าจะลองตั้งแมกนัมนะ รอข้าวสักรอบนึง ให้ควันน้อยลงอีกนิดนึง ครับวิดีโอชุดนี้ก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ทุกไลค์คือกำลังใจของลุงน้อย ฝากกดติดตามให้ลุงน้อยชาวไร่เลยครับ ครับแล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้าครับวิดีโอนี้ก็สวัสดีครับ